นะคะสวัสดีค่ะพี่ก๊อฟค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ
ก็เชิญเลยค่ะพี่ก๊อฟในเรื่องราวของทางด้านเดลต้าอินเด็กซ์ประเทศไทยนะฮะตลาดก็ตีตื้นขึ้นมาละเชิญค่ะ
<laughs> ก็สัปดาห์ที่แล้วก็คือพี่ก๊อฟเลือกหุ้นไว้อยู่3ตัวเนาะก็มีแบงก์กรุงเทพ
ค่ะ
เอ็กโค แล้วก็ BTG นะคะ
ค่ะ
ที่แล้วที่เราคุยกันน่ะบอกว่ามันจะจืดๆเนาะมันจะดูจืดๆแต่ว่าโอ้กำไรค่อนข้างเด่นทีเดียวนะคะในรอบสัปดาห์ที่แล้วมันจะเป็น เอ็กโค ก็จาก 124 ตีเป็น 125 ก็ได้ค่ะไปถึง143นะกรุงเทพก็จาก150ไปถึงเมื่อวาน155นะคะก็
ชนะเลิศค่ะ ค่ะ อืม
เป็นไปตามคาดนะคะทีนี้ประเด็นเนี่ยโดยส่วนใหญ่อ่ะมันจะมาอยู่ที่เรื่องของผลประกอบการเป็นปัจจัยหลักนะในระยะถ้าว่าเราจะเลือกต่อการเก็งกำไรระยะนี้พี่เขาก็จะเลือกต่อเรื่องของผลประกอบการนะทีนี้พี่ก็ลอง list มาทั้งทางด้านของ IV Global ที่วิเคราะห์แล้วก็ทางด้านของ เพื่อนๆน้องๆ Broker View อื่นค่ะเพื่อที่จะมาดูว่า วิวของเขาเนี่ยการคาดหวังว่าผลประกอบการจะเป็นอย่างไรนะคะทีนี้ผลประกอบการเท่าที่ลอง list มาเนี่ยที่ คิดว่าหุ้นจะตอบรับทางด้านบวกเนี่ยก็คือผลประกอบการต้องขยับเป็นคือหมายความว่าฟื้นตัวขึ้นโดยเป็นบวกทั้งไตรมาสต่อไตรมาสแล้วก็ต้องเป็นบวกทั้ง year on year ด้วยดังนั้นเนี่ยตอนนี้ลอง list มาหุ้นที่มีผลประกอบการที่คาดการณ์นะคะเอาคาดการณ์อยู่นะก็จะประกอบด้วยตัวของถ้าเป็นแบงก์ก็จะมี TB นะคะแล้วก็ถ้าเป็นตัวของ ทางด้านของธุรกิจ เขาเรียกว่าอะไรอะธุรกิจ finance นะคะก็จะมีตัวของติดล้อกับ MTC นะคะส่วนในของ ICT มี Advance กับ True แล้วก็ถ้าเป็นกระจายตัวอื่นๆทั่วไปก็จะมีตัวของ OR ตัวของทางด้านพระราม 9นะคะแล้วก็มีตัวของ CKP อย่างเงี้ยก็ถูกคาดการณ์ว่าผลประกอบการจะฟื้นขึ้นทั้ง Q แล้วก็บวกนะ แต่ถ้าสมมติเป็นแบงค์นะคะอย่างเช่นตัวของ SCB ถูกคาดการณ์อันนี้ไม่ได้จาก IV Global นะพี่ก๊อฟลองดูเป็น consensus ไปเนี่ยจะถูกคาดการณ์ว่าจะเป็นติดลบไตรมาสแต่ว่าจะเป็นบวกเยียนะคะ ในลักษณะโทนการประกาศผลประกอบการเนี่ยถ้าเราจะเลือกหุ้นเหล่านี้เราก็จะต้องเลือกหุ้นที่มันแนวโน้มตอบรับไปทางด้านก็คือผลประกอบการต้องฟื้นตัวทั้งเยียนะคะแล้วก็ในช่วงที่ผ่านมาอย่างเช่นเมื่อวันอังคารที่เราเปิดทำการมาเนี่ยตัวของ Tisco ก็ผลประกอบการดีกว่าคาด เนื่องจากว่าตัวของกำไรตอนแรกเนี่ยคาดการไว้อยู่ที่ประมาณ 1,600 ปรากฏว่าออกมา 1,700 นะคะก็บวกไปประมาณ 1% year แล้วก็บวกไปถึง 5.3% Q แล้วก็ในกำไรประมาณ 1,730 เนี่ยเอากลมๆก็คือ ของเขาเอง มันมีตัวของการตั้งสำรองไตรมาสนี้สูงไปถึงระดับ 800 กว่าล้านแต่เผอิญว่าเขาได้ผลประโยชน์จากเรื่อง นี่เป็นโดยเฉพาะทางเรื่องของการบินไทยค่ะมันก็เลยทำกำไรเนี่ยฟื้นตัวแบบคือเด่นกว่าที่นักวิเคราะห์คาดการณ์ไว้มากอะค่ะ ทำให้ตัวของทิสโก้ซึ่งเป็นแบบที่ประกาศเนี่ยก็เลยพาให้แบงก์อื่นๆเนี่ยปรับตัวสูงขึ้นตามกันมาหมดนะคะแล้วก็ตัวของทิสโก้เองเนี่ยระดับราคาก็ break all time high ขึ้นไปจาก107อ่ะตอนวันนี้ก็อยู่108 108.5อะไรประมาณนี้ที่กล่าวมาทั้งหมดก็คือว่าโดยส่วนใหญ่หุ้นที่ขยับไปทางก็มาจากเรื่องผลประกอบการนะคะเดียวกันนะพอทิสโก้ประกาศผลประกอบการมาเด่นเนี่ยตัวของทางด้านแบงก์เขาก็เลยไปโฟกัสกันว่าใครมีการบินไทยอยู่บ้างนะคะทีนี้หุ้นที่มีการบินไทยหรือแบงก์ที่มีการบินไทยอยู่ ถ้าตามข้อมูลจากทางด้านนักวิเคราะห์ของ IB Global บอกมาก็จะมีทางด้านของ กรุงเทพจะมีประมาณ 8.5% KTB 4.69 แล้วก็ TTB ประมาณ 2.05% ส่วนแบงก์อื่นๆที่ไม่ได้พูดถึงคือเขาอาจจะยังไม่ได้โชว์อยู่ในตัวของ list ของผู้ถือหุ้นใหญ่นะคะแต่นี่ก็เลยเป็นเหตุผลหนึ่งที่ทำให้แบงก์อย่างกรุงเทพเมื่อวานนี้ก็เลยปรับตัวสูงขึ้นมานะคะแล้วก็ เป็นหุ้นที่เราเลือกไปเมื่อสัปดาห์ที่แล้วมันก็เลยขึ้นไป high ที่155เมื่อวานนี้แต่ว่าถ้าใครทำตามเทรนที่ว่า มันก็ไปขายที่เมื่อวานนี้ก็คือไปขายได้ที่ประมาณ153 154 155ก็ประมาณนี้นะคะส่วนสำหรับทางด้านของตัวปัจจัยโดยภาพรวมเนี่ยต้องบอกว่าในช่วงของสัปดาห์นี้อาจจะไม่ได้มีอะไรที่เป็นชิ้นเป็นอันมากนักแต่ว่าสัปดาห์หน้านอกจากเรื่องของผลประกอบการแล้วเนี่ยเรื่องของโทนเกี่ยวกับเรื่องดอกเบี้ยในการปรับลดดอกเบี้ยของเฟดที่ในช่วงของ ปลายปีปลายเดือนเนี่ยก็จะเป็นประเด็นเรื่องของสงครามการค้าระหว่างทางด้านรัฐกับจีนก็จะเป็นช่วงที่จะมีการประชุมเอเปกในเกาหลีใต้เนี่ยก็จะเป็นปลายเดือนนะคะดังนั้นโดยรวมๆก็เอาเป็นว่าโทนของผลประกอบการก็เป็นปัจจัยหลักส่วนวันนี้ที่เราเลือกมาก็จะยังอิงอยู่ปัจจัยเรื่องของผลประกอบการแล้วก็อาจจะยังเกี่ยวกับเรื่องของโทน เกี่ยวกับเรื่องของการปรับลดดอกด้านสหรัฐก็อาจจะมีการคาบเกี่ยวของเรื่องของกนง.ในบ้านเราแต่แม้กระทั่งกนง.ในบ้านเราเนี่ยพี่ก็มองว่ามันอาจจะยังไม่ลดอัตราดอกเบี้ยในกรอบเดือนตุลาก็จะมีประชุมครั้งท้ายธันวาตอนนี้ตัวเลขของความคาดการณ์ว่าธันวาก็อาจจะไม่ลดดอกเบี้ยในบ้านเราด้วยเหมือนกันแต่ว่าหุ้นในกลุ่มของ Finance ที่เมื่อกี้บอกอะว่ามันจะเป็นหุ้นที่มีผลประกอบการอาจจะดีทั้ง Q แล้วก็ดีทั้ง Year ของไตรมาสนี้ก็จะมีเป็นตัวที่เราเลือกออกมานะคะ ตัวแรกวันนี้ที่เราเลือกก็จะเป็นตัวของไทยธนาคารนะคะ KBank นะเมื่อสัปดาห์ที่แล้วเลือกไปที่แบงก์วันนี้เลือกมาที่กสิกรไทยทีนี้ตัวของกสิกรไทยเนี่ยเมื่อวานนี้ปิดตลาดที่ 170.50 บาทเราก็เลยมองกรอบการแกว่งอาจจะอยู่ประมาณ169แล้วก็ด้านบนก็จะติดกรอบประมาณ72 173แล้วก็175 บาทแนวโน้มก็จะมีน้ำหนักไปในทิศทางที่เป็นทางด้านบวกนะคะหมายความว่าเชิงของการเก็งกำไรตามผลประกอบการนี่ในรอบสัปดาห์หน้าเนี่ย ที่จะประกาศผลประกอบการในวันจันทร์นะก็จะเป็นตัวของ KKP แล้ววันอังคารเนี่ยก็จะเป็นแบงก์ใหญ่รัวๆค่ะก็คือแบงก์กรุงเทพกสิกร อะไรอย่างเงี้ย ISCB อะไรประมาณนี้นะคะดังนั้นคนที่จะเทรดหุ้นแบงก์ก็ต้องติดตาม การด้วยในกรอบของสัปดาห์หน้านะคะทีนี้อันนี้ตัวของ KBANK ที่เราแนะนำปรากฏว่าในช่วงเช้าเขาก็เปิดตลาดแล้วก็กระโดดขึ้นไปเลยอะค่ะแล้วก็ไปชุดกรอบด้านบนประมาณ พอดีดังนั้นในกรอบของตอนนี้มันอาจจะมีแนวโน้มของการแกว่งในเรื่องของการพักตัวแต่การพักตัวถ้าจะมีกรอบของการตั้งรับเนี่ย อย่าให้หลุดกรอบ6คือเรามีกรอบตั้งรับประมาณ169 168ค่ะแต่ว่าในการตั้งรับตรงนี้มันกระโดดขึ้นไปล่วงหน้าแล้วอะดังนั้น ถ้าสมมติอะไรที่มันถูก take profit มาถ้าหลุดกรอบ164ก็ stop กำไรไปนะคะส่วนตัวที่2นะก็จะเป็นตัวของทางด้าน OR เมื่อวานมีการ rebound กลับขึ้นมานะคะมาปิดตลาดที่ 13.70 บาท รับอยู่ประมาณ 13.5 กับ 13.2 นะคะแล้วก็ด้านบนจะติดกรอบประมาณ14 บาท 14.30 บาทแล้วก็ 14.50 บาทแต่ว่าถ้าหลุดกรอบประมาณ13ก็ stop เก็งกำไรไปนะคะ ตัวที่3ก็จะเป็นตัวของติดล้อจริงติดล้อเนี่ยเรามี recommend มาตั้งแต่เมื่อวันอังคารแล้วก็มาวันก็ recommend ใหม่อีกรอบหนึ่งทีนี้ตัวของติดล้อเมื่อวานปิดตลาดอยู่ที่ 22 บาท 10 ตังค์ก็มองว่ามีน้ำหนักต่อการ กรอบของการแกว่งตัวอาจจะมีโอกาสของการตั้งรับนะคะกรอบแกว่งก็อยู่ด้านล่างมา 21.8 กับ 21.5 เป็นกรอบแนวรับแล้วก็ด้านบนจะประมาณ 22.5 23 ก็เอาประมาณ3กับ 23.5 ก่อน คือแนวโน้มด้านบวกนะคะหมายความว่า trading นะถ้าปิดต่ำกว่า 21 ก็ stop กำไรไปส่วนตัวสุดท้ายจะเป็นตัวเล็กหน่อยนะคะแต่ว่ามันมีเขาเรียกว่าขยายกลุ่มของเดินเรือเมื่อวานนี้ตัว SL อะค่ะ ปิดตลาดที่ 7.75 บาทเรามองว่าเป็นกรอบสำหรับคนที่ชอบเล่นเรือพวกเดินเรือค่ะอาจจะยังไม่ได้โดดเด่นแบบแบงก์หรืออาจจะยังไม่ได้โดดเด่นแบบโรงไฟฟ้าเมื่อสัปดาห์ที่แล้วแต่ว่ามันเริ่มมีการขยับขึ้นมาค่ะโดยกรอบตั้งรับจะอยู่ประมาณสัก7บาทสลึง <coughs> โดยประมาณนะคะบาทสลึง7.20 บาทเนี่ยแล้วก็มองกรอบแกว่งไปถึง 7.5 7.7 แล้วก็ 7.9 แต่ว่าถ้า7บาทก็ stop เก็งกำไรไปก็มีอยู่4ตัวนี้ค่ะก็เน้นเรื่องของผลประกอบการเป็นปัจจัยหลักนะคะ
ก็ PSL ใช่ไหมครับพี่ก๊อฟ
ก็มี4ตัวก็ PSL กสิกร OR ตัวของติดล้อนะคะ ส่วนใหญ่อยู่กับเรื่องของประเด็นผลประกอบการนะคะเท่าที่มีอยู่ปัจจุบันมันก็จะโฟกัสกันที่กลุ่มแบงก์เป็นหลักเพราะว่าสัปดาห์หน้าก็ประกาศแบบรัวๆค่ะ
เพราะกลุ่มแบงก์ประกาศก่อนเดี๋ยว sector อื่นๆเนาะ
ค่ะแล้วก็คนที่มี
ค่ะ
เข้าใจว่า KTC จะประกาศวันพรุ่งนี้ อันนี้ก็ลองติดตามดู
ค่ะถ้าคนมีทำได้ค่ะ
คนมีก็ถ้ากรอบ30ก็ stop เก็งกำไรค่ะ ถ้าหลุดนะ แต่ถ้าไม่หลุดก็ KTC ถ้าประกาศออกมาแล้วมันดี นะพี่ก็ยังไม่เห็นบทวิเคราะห์คาดนะแต่ตอนนี้เขาเป็นการแกว่งภายใต้กรอบประมาณเอากรอบกลมๆอ่ะ30 ถึง 32ก็อยู่ประมาณนี้ค่ะถ้าคนมีอยู่แล้วมันขยับขึ้นไปหา 315 32ก็เล่นรอบได้ขายเล่นรอบนะแล้วก็ จุด stop ไว้ก็คือหลุด30 stop ไปค่ะ
แล้วหุ้นที่พี่ก๊อฟเคยแนะนำมา ยาวนานตลอดทั้งปีเนาะ หุ้นตัวนั้นขอถามได้ไหมฮะว่า มันยังไงต่อ
ตัวไหนอ่ะ
หุ้นที่โดนจับเข้าคุกอะเดลต้าค่ะ
คนมาหลายรอบ คือ เอายังไงต่อ rebound คือเมื่อวันก่อนไป high อยู่ที่102ขอโทษ201 บาท ก่อนที่จะมีการให้ติดตัวของ balance นะคะก็ทีนี้เนี่ยตัวของราคาตอนนี้มันมี rebound ในการ rebound เนี่ยพี่ก็คิดว่าถ้า rebound รอบเนี้ยถ้าคน ซื้อแบบเก็งกำไรมาก่อนล่วงหน้านะคะ rebound รอบนี้ถ้า อย่างเมื่อเช้าเนี้ยพี่ก๊อฟพี่ก็มองขายรอบนะ rebound ไปที่194 192 190อะไรเงี้ยก็มองขายเล่นรอบนะคะเพราะว่า ในลักษณะของการแกว่งตัวต้องมองว่าปกติแล้วเดลต้าเวลาติดคุกทีไรเนี่ยตัวเขาเองมักจะมีราคาเอเวอเรสในการปรับลงประมาณ 12-15% ซึ่งในช่วงของที่ผ่านมาที่เขาลงไปก็อยู่ใน ประมาณ 12% นะ 12-15 ทีนี้เกิดการ rebound กลับ มองกรอบการแกว่งช่วงนี้อาจจะอยู่ระดับประมาณ 180 ถึง 190 อะค่ะก็เล่นภายใต้กรอบนี้ไปละกันเนาะนะคะ ฮะ
ก็ถือเป็นหุ้น สุดยอดเนาะ ประจำปีแห่งปีนี้อีกปีหนึ่ง
เมื่อเช้านี้ก็ยังแซวกันค่ะ
ของพี่ก๊อฟ
อะไรนะจ๊ะ ค่ะ
เป็นหุ้นสุดยอดรอบปีของพี่ก๊อฟอีกตัวหนึ่ง
จริงๆก็มีหลายตัวอยู่นะอย่าง
จ้า
เอ็กโคเนี่ยก็ได้อยู่นะคะเอ็กโควันก่อนก็ได้อยู่วันที่ แล้วอะค่ะ เอ๊ะเราแนะนำไปทำไมเสียงมันเงียบๆวะท่าทางมันจะดูจืดๆคือเลยแซวตัวเองอะว่าดูเหมือนจืดๆนะแต่ว่าใน week เนี่ยต้องบอกว่าไม่มีใคร ก็เป็นหนึ่งตัวที่ return นะคะแล้วก็ตัวของ
อาทิตย์เดียว
แบงก์กรุงเทพก็ระดับดีทีเดียวนะแต่ถ้าใครเล่นตามกรอบเนี่ย
ใช่ค่ะ มีเพียง
กรอบเมื่อวานนี้แหละนะคะก็คือประมาณ100ขึ้นไปถึง155ก็คือในกรอบเนี้ย152 53 54 55ซึ่งเมื่อสัปดาห์ที่แล้วให้กรอบของที่คุยกับม่อนไว้ให้อยู่ประมาณ 153.5 ก็เป็นไปได้นะคะ
ค่ะ ก็นักลงทุนไทยก็ไม่รู้ใครตามพี่ก๊อฟได้หุ้นเอ็กโกมา10กว่าบาทเนาะได้ BBL ด้วยเนาะรอบสัปดาห์ที่ผ่านมานักลงทุน ก็
ค่ะ ก็
ฝากไว้ให้ติดตามกันนะคะ
ค่ะลูกค้าของ IV Global ก็มีตามตัวแบงก์กรุงเทพพอดีถ้าบางคนเขาชอบเทรดแบงก์อ่ะพอเราคุยไปเขาก็มีการซื้อตามนะคะก็มีตั้งรับประมาณร้อยประมาณ150บางทีกรอบรับมันอาจจะย่อไปไม่ถึงที่ให้ไว้นะคะแต่ว่าลองดูในกรอบเพราะว่าเวลาเราเล่น trading เนี่ยมันก็กรอบ150 102 53 54 55ก็ได้กรอบประมาณนี้ดังนั้นเนี่ยตอนนี้ตลาดเองแม้ว่า
ค่ะ
พี่ก๊อฟอาจจะไม่ได้ดูเซ็ตมากมายว่าตัวของเซ็ต พี่ก๊อฟอาจจะไปโฟกัสที่การเลือกหุ้นแล้วก็กับธีมในการเลือกหุ้นออกมาค่ะดังนั้นในยามนี้ พอหุ้นชิ้นส่วนพักตัว นะคะหุ้นในกลุ่มของทางด้านธนาคารจะมีผลประกอบการมันก็เลยเริ่มมีวนกลับเข้ามาที่กลุ่มธนาคารบ้างแม้ว่าในไตรมาสนี้จะไม่มีการจ่ายเงินปันผลระหว่างกาลก็ตามนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
ก็เป็นลักษณะใครที่ตามพี่ก๊อฟอะตลาดจะตกตลาดจะแตกยังไงนะพี่ก๊อฟก็มีหุ้นให้นักลงทุนได้ติดตามกันตลอดทั้งปีนะฮะท่านที่ตามพี่ก๊อฟใช่หรือเปล่านะฮะพี่บอลก็อยากเช็ค
ใช่ ค่ะ
นักลงทุนที่ฟังและชมรายการประมาณ 1,000 ท่านนะฮะ ท่านได้ติดตามพี่ก๊อฟกันหรือเปล่านะถ้าได้ติดตามพี่ก๊อฟนะฮะก็เป็นอีกท่านหนึ่งนักวิเคราะห์อีกท่านหนึ่งนะฮะ ที่ ให้ความรู้แล้วก็เข้าใจเรื่องราวของตลาดหุ้นไทยดีมากท่านหนึ่งนะก็ฝากนักลงทุนได้ติดตามหลายท่านเมื่อสักครู่ที่พี่ก๊อฟพูดถึงนะคะว่าใครที่ติดตามหุ้นธีม แบงก์ก็ต้องบอกว่าประเทศไทยมีนักลงทุน4ล้านท่านนะฮะ แล้วก็ active ประมาณ1ล้านคนก็ส่วนใหญ่ก็จะมีหุ้นแบงก์ในพอร์ตกันนะฮะก็เข้าใจ ในวิธีการคิดและวิธีการลงทุนวิธีการการตามของพี่ก๊อฟคุณวิริยากันได้นะฮะก็อยากฝากนักลงทุนในรายการ Business Line and Life เองใครที่ติดตามแบงก์ก็ น่าจะเข้าใจเนาะในวิธีการแนะนำของพี่ก๊อฟนะฮะก็ฝาก
ค่ะ
หลายๆท่านที่อยู่ตรงนี้สามารถคอมเมนต์ได้พี่ว่าอยากได้ยินเสียง นักลงทุนนะฮะที่ติดตามแบบนี้แล้วก็ชอบแบบนี้เข้าใจแบบนี้ได้กด1มานะฮะก็ หลายท่าน 1,000 ท่านก็น่าจะมีสักท่านหนึ่งนะฮะ ที่เข้าใจวิธีการแนะนำแบบนี้กันนะฮะทุนก็กด1มานะฮะ พี่ม่อนขอสาวเสียงนักลงทุนอีก990ท่านนะฮะเพราะ10ท่านที่เขาจะคอมเมนต์มาเรื่อยๆหลายท่านนะฮะส่วนอีก990ท่านนะฮะท่านก็สามารถคอมเมนต์ในวิธีการคิดวิธีการวิเคราะห์วิธีการแนะนำของพี่ก๊อฟกันนะฮะ ใครที่ท่านชอบท่านกด1มาได้พี่ก๊อฟก็มีหลายท่านชอบวิธีการแนะนำของพี่ก๊อฟกันนะคะก็กด1มาให้กำลังใจขอบคุณนะฮะสำหรับข้อมูลตรงนี้นะฮะเพราะ หลายๆครั้งเองนะฮะตลาดตกแย่แย่ยังไงนะเข้าใจนะ
<laughs>
พี่ก๊อฟมีหุ้นให้นะฮะทุนนะ
อืม
พี่ก๊อฟก็ไม่ตายไปจากตลาดตลาดไม่ตายไปจากเรานะฮะ นี่ก็เป็นส่วนหนึ่งนะฮะ
<laughs>
นี่ก็หลายท่านก็กดมาให้กำลังใจพี่ก๊อฟกันนะฮะ
ค่ะ
ก็มีท่านนี้แหละในรายการนะฮะตลาดจะตกตลาดจะแตกตลาดจะแดงตลาดจะเขียว ก็มีพี่ก๊อฟนี่แหละ สามารถแนะนำได้อย่าง เขาเรียกอะไรนะ อย่างเข้าใจในชีวิตของตลาดหุ้นนั่นเองนะฮะ ก็ไปของคุณแม่คุณแม่ก็หาข้าวหาปลาให้นักลงทุนได้กินกันตลอดเวลานั่นเองนะฮะ
ค่ะ
เขาเรียกฝนแล้งแม่ก็หาข้าวมาหุงให้คือหาหุ้นมาให้ตลอด
ก็เป็นกำลังใจอืมอืม
ฝนช่ำแม่ก็หาหุ้นมาเล่นได้ตลอดอันนี้ตีความนะความหมายนะฮะ
ค่ะค่ะ
แต่ต้องขอขอบคุณพี่ก๊อฟที่อยู่เป็นเพื่อนเรานะเป็นเพื่อน นักลงทุนไทยเป็นเพื่อนตลาดหุ้นไทยนะอ่ะ ต้องขอขอบคุณมากๆเลยนะพี่ก๊อฟขอบคุณนะคะ
ขอบคุณเช่นกันนะคะอย่าลืมกดมาเยอะๆเป็นกำลังใจนะค่ะขอบคุณนะคะสวัสดีค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะก็นี่คือนักวิเคราะห์อีกท่านหนึ่งนั่นคือค่อนข้างที่จะ อยู่กับเราแล้วก็อยู่เป็นเพื่อนตลาดหุ้นไทยมาโดยตลอด